ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรากันก่อนครับหากใครอยากสนุกไปกับการเชียร์ฟุตบอลเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับสำหรับตำแหน่งเทรนเนอร์คนใหม่ครับของท็อตแนมสเปอร์เนี่ยนี่ก็ยังเป็นประเด็นที่แฟนบอลของทีมไก่เดือยทองครับต้องมาตามลุ้นกันต่อว่าท้ายที่สุดแล้วครับมันจะจบลงอย่างไรครับเพราะเป็นที่แน่ชัดเลยครับว่าบอร์ดบริหารของสเปอร์เนี่ยคงไม่ตัดสินใจทำอะไรอย่างแน่นอนครับในตอนนี้ครับส่วนเรื่องของแฮร์รี่เคนครับนี่ก็น่าเป็นห่วงนะครับว่าจะไปออกหน้าไหนนะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์ของโค้ชใหม่นะครับแล้วก็เรื่องของกองหน้าครับที่มีการเขียนบทความนะครับจาก Daily Express นะครับว่าสเปอร์เนี่ยควรจะมองใครครับหากแฮร์รี่เคนเนี่ยไม่อยู่กับสเปอร์ครับมาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับเป็นเรื่องของโค้ชใหม่ก่อนเลยครับสำนักข่าวอย่าง Express เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้เนี่ยสเปอร์ครับได้เล็งกุนซือใหม่เอาไว้แล้วทั้งหมด5รายครับและเป็นที่เชื่อกันว่าไรอันเมสันครับไม่น่าจะได้คุมทีมอย่างถาวรนะครับแม้ว่าผลงานล่าสุดของเขาเนี่ยจะพาสเปอร์ชนะในเกมลีกได้2เกมติดต่อกันก็ตามครับแถมนักเตะอย่างแกเรตเบลเนี่ยก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับชื่อของยูเลียนนาเกิลมันเนี่ยคือชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างหนาหูมากที่สุดครับแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยเขาก็ดันไปตอบตกลงคุมทีมบาเยิร์นมิวนิคซะอย่างนั้นครับเป้าหมายของสเปอร์นะครับจึงเปลี่ยนมาเป็นทางด้านของเอริคเทนฮาร์คครับที่ตอนนี้เนี่ยคุมอาแจ็กซ์อัมเตอร์ดัมครับแต่ว่าครับไม่ทันได้ทาบทามเดินหน้าแบบจริงจังครับเจ้าตัวเนี่ยก็ตัดสินใจต่อสัญญากับต้นสังกัดออกไปอีก1ปีครับโดยให้เหตุผลนะครับว่ายังเชื่อมั่นครับในแผนการของอาแจ็กครับแต่ว่าแฟนบอลของสเปอร์นะครับสำหรับคนที่อยากได้เทนฮากเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพวกเขานะครับเริ่มมีหวังกันขึ้นมาสักนิดนึงแล้วอะไรครับเพราะว่าดีแอตเลติกนะครับได้รายงานออกมานะครับว่าในการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเทนฮากเนี่ยนี่ไม่ได้แปลว่าเป็นการปฏิเสธสเปอร์ครับแต่ว่ายอดทีมจากกรุงลอนดอนเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับพวกเขาเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยสเปอร์นะครับยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับใครครับและยังไม่มีใครครับที่บอกปฏิเสธข้อเสนอของพวกเขาครับถามว่าดานิเอลเลวี่เนี่ยต้องการอะไรครับจากเทรนเนอร์คนใหม่เนี่ยคำตอบก็คือว่าเขานะครับต้องการโค้ชที่มีปรัชญาในการคุมทีมเนี่ยเหมือนกับมอริซิโอ โปเชตติโน่ครับและมีประสบการณ์ในการคุมทีมพรีเมียร์ลีกมาก่อนแต่ในขณะเดียวกันครับพวกเขาเนี่ยก็ได้มีการติดต่อหาเหล่าบรรดาเอเย่นต์หลายๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ในประเทศเยอรมันด้วยครับส่วนคนที่คอยทำหน้าที่นะครับในการรวบรวม list โค้ชคนใหม่เนี่ยก็คือด้านของสตีฟฮิตเชนครับหัวหน้าทีมแมวมองของสเปอร์ครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะครับก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับเพราะมีการเปิดเผยออกมาว่าฮิตเชนเนี่ยมีตัวเลือกในใจอยู่ประมาณ 3-5 รายด้วยกันครับแต่กระนั้นนะครับสเปอร์เนี่ยก็ไม่รีบตัดสินใจใดๆในตอนนี้ครับมากันที่ประเด็นต่อมาครับเป็นเรื่องของแฮร์รี่เคนนะครับที่สเปอร์เนี่ยกำลังถูกบีบให้ต้องไล่ล่ากองหน้าตัวใหม่ในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ เพราะว่าเคนเนี่ยได้แสดงความกระหายออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาเนี่ยอยากคว้าแชมป์ครับและการย้ายทีมนะครับมันจะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสมากกว่าเดิมครับกับการได้สัมผัสอะไรเหล่านั้นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือทีมที่ให้ความสนใจในตัวของเคนมากที่สุดเลยครับพวกเขาเนี่ยเตรียมทดสอบความอดทนของสเปอร์ครับด้วยการยื่นข้อเสนอสูงถึง 90 ล้านปอนด์ครับทันทีที่ตลาดซื้อขายเนี่ยกลับมาเปิดทำการอีกครั้งครับและ 3 นักเตะนะครับที่เอ็กเพรสเนี่ยมองว่าสเปอร์นะครับควรจะเล็งเอาไว้นะครับหากเคนเนี่ยย้ายออกครับก็มีทั้งชื่อของกาเบรียลเฮซุสนะครับมอโรอิคาร์ดี้และก็เซกิโออเกโรนะครับซึ่งมีรายละเอียดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับในรายของเฮซุสนะครับสำนักข่าวอย่างเอ็กเพรสเนี่ยนะครับสำนักข่าวนี้เนี่ยก็ได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกำลังต้องการตัวของเออร์ลิงฮาแลนด์ครับกองหน้าจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับโดยมีโรเมลูลูกากูกับแฮร์รี่เคนเป็นเป้าหมายสำรองครับนี่มันเป็นการแสดงนัยยะออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยไม่ได้เชื่อมั่นในตัวของเฮซุสเลยครับเพราะขนาดอาเกโร่กำลังจะย้ายออกไปครับมันก็ยังไม่ถึงเวลาของเฮซุสสักทีนะครับกับการขึ้นมาเป็นตัวหลักอย่างเต็มตัวเฮซุสเนี่ยยังเหลือสัญญากับแมนซิตี้อีก 2 ปีครับผลงานของเขาในการเล่นกับแมนซิตี้เนี่ยไม่ได้แย่นะครับเพราะว่ายิงไปได้ 81 ประตูจากการลงสนาม 190 เกมครับเขามีประสบการณ์ครับในพรีเมียร์ลีกนะครับและด้วยอายุอานามเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นเนี่ยตัวของเขานะครับก็ยังสามารถเป็นแกนหลักของสเปอร์ได้อีกยาวครับหากตัดสินใจย้ายไปเล่นจริงๆครับส่วนในรายของอิคาร์ดี้นะครับผลจากการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยนี่อาจจะนำไปสู่การปรับทีมครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของพวกเขาครับและการดึงกองหน้าคนใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในแผนแรกๆเลยครับของ เปแอสเช และยิ่งฟอร์มของเจ้าตัวนะครับในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคงเป็นไปได้ยากแล้วละครับที่อิคาร์ดี้เนี่ยจะได้อยู่ต่อนะครับแค่สู้กับมอยเซเคนนะครับอิคาร์ดี้เนี่ยยังสู้ไม่ได้เลยครับแน่นอนครับว่าถึงเวลาที่ เปแอสเช เนี่ยต้องหาใหม่ครับหากเปแอสเชนะครับตัดสินใจอนุญาตให้อิคาร์ดี้เนี่ยย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เขาอาจจะเหมาะนะครับกับการเล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของสเปอร์ครับซึ่งที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะได้กลับมาเป็นหัวใจสำคัญของทีมอีกครั้งหนึ่งครับเหมือนสมัยที่เขาเนี่ยยังเล่นให้กับอินเตอร์ครับสุดท้ายแล้วนะครับก็คือในรายของอาเกโร่นะครับในขณะที่อนาคตของเฮซุสเนี่ยเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับแต่ว่าอนาคตของอาเกโร่เนี่ยมันเคลียร์ครับและมันก็ชัดเจนไปเป็นที่เรียบร้อยครับเขาเนี่ยจะย้ายออกจากทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับโอเคครับว่ามีความสนใจจากเชลซีเนี่ยก็จริงครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ยก็ไม่ควรปล่อยโอกาสในการคว้าตัวอาเกโร่เข้ามาร่วมทีมแบบฟรีๆเนี่ยทิ้งไปซะเฉยๆครับไม่มีใครสงสัยนะครับว่าเขาเนี่ยคือหนึ่งในกองหน้าที่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกนะครับโดยอายุ 32 ปีของเขาเนี่ยแม้จะเหลือเวลาในการเล่นฟุตบอลระดับสูงอีกไม่มากนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าฟอร์มการเล่นของตัวเองเนี่ยยังไม่ได้ตกลงไปจากเดิมครับอาเกโร่เนี่ยอยากเล่นในอังกฤษต่อไปครับและหากเคนย้ายออกจริงๆเนี่ยอาเกโร่ก็ควรเป็นออปชั่นที่สเปอร์เนี่ยมองข้ามไม่ได้ครับและนี่แหละครับคือสถานการณ์ของโค้ชสเปอร์นะครับและก็กองหน้านะครับที่เอ็กเพรสเนี่ยมองว่าสเปอร์ควรจะไปดึงเข้ามาครับใครมีความคิดยังไงกันบ้างครับอย่าลืมไปดำเข็มใต้คลิปกันด้วยนะครับฝากลิงก์ใต้คลิปเอาไว้ด้วยนะครับลานี้ไปก่อนไว้คลิปหน้าสวัสดีครับ